ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางของเกมอำนาจครั้งใหม่ที่ทั่วโลกจับตามอง เมื่อสองมหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐอเมริกา ต่างพยายามแข่งขันกันเพื่อดึงประเทศไทยเข้าสู่ขั้วของตนเอง การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ได้ใช้กำลังอาวุธ แต่เป็นสงครามทางเศรษฐกิจการทูตและอิทธิพลที่ละเอียดอ่อนและซับซ้อนมากกว่าที่เห็นบนผิวหน้า ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับทั้งสองประเทศมีการขยับตัวอย่างน่าสนใจ จีนพยายามขยายอิทธิพลผ่านโครงการ 1 แถบ 1 เส้นทาง หรือ Belt and Road Initiative โดยเสนอการลงทุนขนาดใหญ่ในระบบคมนาคม โครงสร้างพื้นฐานและเทคโนโลยี 5G ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ไม่ยอมน้อยหน้าส่งสัญญาณผ่านโครงการด้านความมั่นคง การค้าเสรีและการฝึกซ้อมทางทหารร่วมเพื่อย้ำถึงความเป็นพันธมิตรที่ยาวนาน ประเทศไทยจึงอยู่ในจุดที่สำคัญที่สุดของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ของไทยเชื่อมโยงทั้งจีน อินโดจีนและมหาสมุทรอินเดียการตัดสินใจของไทยจึงอาจส่งผลต่อทิศทางของอำนาจในภูมิภาคนี้ในระยะยาว การเลือกข้างใดข้างหนึ่งอาจทำให้ไทยได้ประโยชน์มหาศาล หรืออาจเสี่ยงต่อความขัดแย้งที่ยืดเยื้อก็ได้ จีนเสนอความร่วมมือในเชิงเศรษฐกิจที่น่าดึงดูด การลงทุนในระบบรถไฟความเร็วสูง การเปิดตลาดสินค้าเกษตร และการเชื่อมโยงเครือข่ายพลังงาน เพื่อสร้างภาพของพันธมิตรที่เติบโตไปด้วยกัน ในอีกด้านหนึ่งสหรัฐอเมริกาเน้นความโปร่งใสทางเศรษฐกิจการเคารพกติกาสากลและการรักษาสมดุลของภูมิภาคผ่านการป้องกันประเทศร่วมกับชาติพันธมิตรใน ASEAN แต่สิ่งที่น่าสนใจคือท่าทีของไทยกลับเลือกใช้แนวทาง สมดุลแห่งอำนาจ หรือ Balance of Power คือไม่เอนเอียงไปทางใดมากเกินไป ไทยเปิดรับการลงทุนจากจีนในด้านเทคโนโลยีและโครงสร้างพื้นฐาน ขณะเดียวกันก็ยังรักษาความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจกับสหรัฐอเมริกาอย่างแนบแน่น นโยบายลักษณะนี้ทำให้ไทยถูกมองว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ทั้งสองฝ่ายต้องการครอบครองอย่างเร่งด่วน ไม่ว่าจะเป็นฐานทัพการขนส่งสินค้าหรือการควบคุมเส้นทางพลังงานในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่จีนและสหรัฐอเมริกาต่างต้องการให้ไทยอยู่ในขั้วของตน ในเวทีระหว่างประเทศไทยยังพยายามแสดงบทบาทของผู้ไกล่เกลี่ยระหว่างมหาอำนาจโดยใช้ความสัมพันธ์อันดีที่มีต่อทั้งสองฝ่ายเพื่อสร้างสมดุลในภูมิภาค เพื่อต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและความมั่นคงโดยรวม ประเทศไทยเข้าใจดีว่าการเลือกข้างอย่างชัดเจนอาจทำให้เสี่ยงต่อแรงกดดันจากอีกฝ่าย และอาจกระทบต่อเศรษฐกิจในระยะยาว ท่ามกลางการแข่งขันนี้โลกจับตาดูว่าไทยจะตัดสินใจอย่างไรในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เพราะการเคลื่อนไหวเล็กน้อยของไทยอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในเกมอำนาจระหว่างสองขั้ว หากไทยสามารถรักษาความสมดุลและใช้ประโยชน์จากทั้งสองฝ่ายได้ ก็อาจกลายเป็นประเทศที่มีบทบาทโดดเด่นที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในมุมมองของนักวิเคราะห์หลายคนการแข่งขันระหว่างจีนและสหรัฐอเมริกา ในไทยจะไม่จบลงง่ายๆทั้งสองประเทศต่างรู้ดีว่าใครก็ตามที่สามารถชนะใจไทยได้จะมีโอกาสควบคุมทิศทางของภูมิภาคได้เกือบทั้งหมด นี่จึงไม่ใช่เพียงการต่อสู้เพื่ออิทธิพลทางเศรษฐกิจ แต่เป็นการต่อสู้เพื่ออนาคตของสมดุลโลก เมื่อมองไปข้างหน้าไทยอาจกลายเป็นศูนย์กลางแห่งพลังใหม่ หากสามารถใช้โอกาสนี้อย่างชาญฉลาด การเป็นมิตรกับทุกฝ่าย อาจเป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดในการยืนหยัดในยุคที่โลกเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ในขณะเดียวกันการรักษาผลประโยชน์ของชาติให้มั่นคงก็ยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่ไทยต้องไม่ละเลย ท้ายที่สุดเกมอำนาจระหว่างจีนและสหรัฐอเมริกาอาจยังคงดำเนินต่อไปแต่สิ่งที่ทุกคนอยากรู้คือไทยจะเลือกเส้นทางใดจะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างสองมหาอำนาจ หรือจะกลายเป็นหมากสำคัญในกระดานโลกที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน คำตอบนี้ อาจเป็นจุดเปลี่ยนของทั้งภูมิภาคในศตวรรษที่ 21 อย่างแท้จริง